นี่ร้อยนี่ดอกนึง
เห็ดปวกมีแต่ดอกง่ายๆสบายดีจ้ะพี่
เดี๋ยวนี่ดอกนึง
บ่ได้ซื้อมาเลยตะกี้ว่าจะซื้อมา
น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีตอนบ่าย
กระดานมันนั่นแหละมาเลยเรามาถามเขา
นี่ได้ร้อยดอกนึงงาม
ล่างเห็ดปวกพี่น้องจ้า
เราบ่ได้ถามเลยได้ค่ะมือค่ะยังเขาน่ะ
งามเลยดอกนึงก็ใหญ่แท้
แล้วกระดานเท่าไรกระดานนะกระดานไพ่นะ
สบายดีแม่สบุญ
ไม่ได้
กระดานสามร้อย
เห็ดปวกอำมาลานางซื้ออัน
มันเอาสองร้อยดิ
ป้าในข้างบ้านเพิ่นมาขายใหายโลละสองร้อย
แล้วถามแล้วสองร้อยอันสามร้อยเขาว่าอืม อันนั้น
ไปหากะ
มีแต่ดอกใหญ่
ถาม
ไปหากะได้หมูหน่อยนึง
มาเขาบอกอะไร คือมาเปลี่ยนของเราละพันหนึ่ง
ได้หมูน้อยหนึ่งมา
สวอนก็ได้หมูหน่อยนึง
ก็เปลี่ยนกระดาษ
เอายายวอนไปหาทางไหน
แถวโนนนาเฮาแหละ
ได้ได้ชงดอกเก่าไปของเก่า
สลอยอันคือว่าอันถ้าเพิ่นไปมาได้เดี๋ยวสลอยจังสิไปวะ
ว่าสามร้อย อันกระดานมันนั่นอันมาเอาสอง
ขูดล่างสิ
อยู่นำกันเนี่ย
กระดาษค่าเดินไพ่เขายังบ่ได้เว้า
ขูดล่างกัน
เออบ่บ่บ่ท่านนั้นบ่ได้เว้าอันนั้นนะ ไม่ได้ทานแต่พวกกระดาน
มาให้ลง
ไปบ่ถือ สุปอดก็บ่ได้ พากันได้ดอกไม้มาสิแกงแม่สลอยไป
แค่ข่าวเขาลง ข่ามือข่ายังเขาลงบ่ได้ถาม
อันนี้นะสิหนึ่ง
หนึ่งก็แกงบ่แซ่บเนาะ
หนึ่งจำแจ่ว แจ่วอัน
เขาไปทำเมือง
แจ่วส้ม
ดอกใหญ่ๆ
แกงดูแล้ว
มีแต่หมองเขาเอา
มาหาเห็ด เห็ดปวกออกหลาย
แม่อีนิดได้หกโลลอยแม่อีนิดแม่อีนิดได้หกโล
คุณซุมเจ้า ฮะ เข้าไปหาทางไหน
นี่แหละโดนหัวเทียงนี่
อุ้ย
เอาแถวนี้
เอาอีเตี้ยก็ได้กระตา
แต่เช้า
กะเทียงนี่
นึงเออ
พวก
กะเทียงนี่
อีเตี้ยได้กระตา
กะเทียง
ลงหอยแดงบ่แต่
นึงเลย
ก็โกดเอา
ที
มาเข้าไปนั่นนะ
แต่ที
นะ
ลงบ่หอยแดง
ลงไปยัง เฮ็ดเต็มกระโตกอยู่ยังสิไป
หาเฮ็ด หัวก็ไปอีเคยอยากไปเนาะ
ไปก็ไปเขาจะพาไป
บัดเขาอยากไปดิเนาะ
นอนผ่าใส่ทาง
ไปบ่ลอย
ว่าคือว่าอะไรปะไปนอนค่ะ
เดี๋ยวจะพากัน
บัดเข้าไปได้หาหกโลพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดให้แดงคอยบ่อยากไปไปมันจะอ่อนดินทราย
บัดเข้าไปแล้วนั่นแหละจังบ่ปวดนะเนาะ
อือ
มันตีนยาว
แถวหัวหัวท่านไปนั่นเป็นชายแล้วนะ
มันแปลก
แม่น้องเมย์ได้สิแกงหน่อไม้ฉันจับไปฮอดได้ยังไซจังว่าได้หน่อไม้มาแม่
คือเข้าไปก็ไปต่อยกับ ไปก็ไปต่อยกับเก็บม่วนเนี่ยแต่ว่าหมู่บ่ใหญ่อันยันจอหมู่ใหญ่บ่จะเห็นนะ
ไปเลาะลำห้วยบง <laughs> กับ กับอำมาลาสองคน
อ้าพากันไปโพดโพพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้า
แล้วก็มา
เจ้า
จนว่าเมื่อย
ได้
พากันมา
เหงาเฮ้ย
จนเที่ยงจนบ่าย
ผู้เดียวแล้วนะ
โพดโพ
ไปแต่เช้าหักมา
ง่าย
ๆตัวนี้พอมันหูจักมองมันออกแค่ว่า
ถ้าเราคิดว่าอัน ฉันเจ้าไปได้มาจึงสิไปเหรอ
เออ คันว่านั้น เดี๋ยวมันไปไปหมองมาโลดเนาะ
สิพู ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าไปเลาะกวงหา
บอกนะ บอกนะบอกนะ
ถ้าซุเพิ่นได้
หน้าปากกะไผ่เด้บอลเฮาไปเนี่ยเขาเก็บอยู่ปีกาย
ฉันสิไปเหรอ
ก็ได้คือกันมันโคกกว้าง
สิแกงหน่อไม้สิใส่แกงหน่อไม้แล้วก็สินึ่งอัน
อืมบ้านในปลาผิวแดง
ทั้งเฮานะเขาไปขุดหาแล้วมันหาบ่ได้เขาขุด
ไว้จ้ำแจ่วแจ่วส้มจังซี่
ปาดดอกนี่แห้งก็งามดอกใหญ่เลย
หมองเคยออกเขาขุด เขาบอกเขาสิหาเราบ่ได้
เข้าไปก้นหา
ไปเลาะลำหอยแดงพูนมันไป
เออ
ในหัวเทียงน่ะเขาขุดเอาบ่ทันได้พ้น ในหมองคันนาเหือนได้เลย
ไอ้อีเพชรก็จะไป
เลยอุ้มสตันเข้าไปนั่นในคันนาน่ะ
มันไปมื้อแรงบ่หรือจะไปมื้อนี้
โกฮอนแหก
ไปมื้อนี้อยู่
มื้อเช้า
ก็ไปแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปแล้วแหล้วทำแล้วก็มา
นะเขาว่า อืมกินข้าวแล้วก็ไปแล้วนะ
อืม
เพื่อจะกินข้าว
เขาสิเอาไปปิ้ง
อ้าวที่แกะเลย้นี่เนี่ยแกะ
โอ
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
ท่านท่านมีเอาเครื่องไปส่ง
ก็ใส่เห็ดปวกกันหน่อยหนึง
สิไปหาเฮ็ดอีกพี่น้อง <laughs> โซ
ท่านจะเอาเครื่องมือเขาพร้อม
เดี๋ยวยัง
เลก็สิไป
ตกลง
บอกนะเดี๋ยว
หาเฮ็ด
มาแล้วเขาจะได้ไปเฮ็ดอยู่บ่
เดี๋ยวรถใหญ่
เดี๋ยวรถใหญ่
มันข้างรถใหญ่ข้างนี้ก็ไปคือกัน
เอารถจักร
ชาเล้งเด้
ก็ปวดรถจักร
รถใหญ่ไปหาเฮ็ด
เมา
เห็น
เว้ากัน
แล้วอะไร
ว่าแล้วก็เวอร์แล้ว
เว้ากันตาสิได้ค่าน้ำมัน
เดี๋ยวเอารถใหญ่
โอ้
ฉันได้พอมาขายยิ่งว่าเด้อพี่น้อง
ไปขี่รถใหญ่ไปหาเห็ดมาซาน
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
นอนรถมาบอกบ่แม่นเฮ็ดเด้อพี่น้องคน
มาอันนะขอชิล่าง
คนบ่
ผักกระแยง
แต่โค้งมาเด็กแตก
เขาก็สีชาประทีปแล้วขี่รถใหญ่ไป
เออ
แล้ว
หาเฮ็ดโพดโพ
อืม
ที่หยอดข้าก็เอารถมา
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกผักกระแยงหน่อยหอมหอม
นี่ก็จะไปอีกแล้วรถไงแดกตัว
หัว ไอ้บอก ไปคนพาไปไปเดี๋ยวจะลง
รถใหญ่มันสิได้ฮอดอยู่
อย่าค่ะเนาะหลายบัดเป็นหนึ่งลุง
ไปจอดแถวทาง
พาแต่เดี๋ยวใหญ่ ไปหาหมองข้างหน้าอันเหือเขาอาหารนะนะ
อันนี้โลโลซองขีดบอก
ก็ยังค่ะ
ป้าดเถอะ
ขึ้นเฮือนอีก
พี่น้องจะ
แมน
ก็จะขึ้น
โลซองขีดได้เนี่ยธรรมดาสื่อภาษา
งั้นก็ไปหามือไม่เสียเนี่ยทานมาเยอะ
อยู่เงื่อนบ่
สวยนี่
คู่มาเยอะ
มาน่ะนะ
เออมาแล้วก็ไปหาผู้เฒ่า
ขึ้นแล้วมาโลดเอา
ไปหาบ่ได้คือ
ทงแล้ว
สังฆทาน
เขา
หามึง
เอาสังฆทาน
ทำอันเดี๋ยวลายเดินเอาแต่ไปหน่อยอันพอ
ล่างพักแยงไว้
อืม
เอาเจ้าเบิดบ้านมันเบิดลายได
จะไปเอาเฮ็ดเบิดบ้านเบิดลายไหน
เอาอีกแล้วไพ่ชิสังกทานเฮือนนะ
อยู่ว่า อยู่ว่าเจ้าก็เอาแต่พอเท่าทงเนาะ
ว่า ชาติกระมาเอาแต่เงามันเลยดิ
เออเอาเอาแต่ผู้เฒ่ากับพ่อบ้านเฮานั่น
เออเห็ดนิดหน่อยธรรมดาอยากจะไปหาเห็ดบนหมู่บ้านเด้อ
เฮ็ดน้อยๆบ่เฮ็ดลาย
จังทานเลยดิ
เบิ่งหน่อยเบิ่งเบิ่ง
เออช่างกระทานกะแต่ผู้เฒ่าบ้านเฮาน่ะพ่อ
นะสาวสลอยสิขึ้นเฮือน
บ่เอาลาย เออน้องเฮาเด้ เออน้องเออเก่าแต่น้องเฮาแล้วก็ผู้เฒ่าในบ้านพ่อ
ล่างพักแยงหน่อยใส่แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
ครับบ้านมัน
มันเด้
มันก็ต่อแต่หนัง
นะต่อ
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
ตรงนี้
แกงหน่อไม้เที่ยงตั้งแต่นอนขาวๆเลยเนี่ยบริเย็นเลย
เข้ามามีจุก
บ่
แกงเลย หน่อไม้มันหวานมันบ่ขม
บ่ฮู้ก็ได้แรงกลับขึ้นมาน่ะเอออ่ะบ่
ใส่ปลาแดกปลาร้าลงไปเลย
มาอ่ะแล้วมาบอกพระบุญเบิ่งงัวให้ทีอยู่เฮ็ดบอกหกเจ็ดมื้อเลย
แต่สร้างบ่
อืม
เห็นบอกแล้วบ่บัดนี้
ไปเช้านี่ว่าจะไปท่าเฮ็ดกระเทิบมันแล้วว่าจะลงแคสนาเพิ่นน่ะบ่ทันได้เฮ็ด มันสิเฮ็ดบอกก่อนอีกหกเจ็ดมื้อนะหกเจ็ดมื้อหกเจ็ดมื้อ
เฮ็ดกินอายุ
มื้ออื่นเราก็ลงไปเฮ็ดเตียงมันแล้ว
เขาเพิ่นไปเฮ็ดเทียงแล้วบ่
ใส่น้ำตาล
ยังบ่ทันได้มีแท่นใส่แท่นน้ำลัง
ใส่ผงนัว
โอ้ยหน้าประจำอยู่แล้วเขามาถกช่วยอยู่
ใส่เกลือ ห่อนอ้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
มีปูนมาเฮ็ดแท่นไปใส่น้ำลัง
เฮ็ดใหญ่เติบบ่เทียงเจ้าหอ
นี่ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย
จักแล้วเฮ็ดคอกงัวบ่ได้เฮ็ดเทียง
เฮ็ดเพาะ
เฮ็ดคอกงัวหากอยากใส่แป้นเลยคันมีแป้น
คนกับ คนกับเผาอยู่พุ่นเนาะ
บ่ได้อยู่
บ่แป้นก็เตรียมไปตั้งอะไรค่ะบ่มีดอกแป้นนะว่าพุ่นแป้น
ตั้งบ้าบ่เฮ็ดคอกงัวเตรียมตั้งมันขี่โค้งไปหาคนบ่
บากไว้รถหมองเจ็ดนะ
เออ
บากมันใส่ไม้ไว้เลยแล้ว
แต่ว่าหา
ใส่ข้าวเบื่อลงไป
หาแป้นใช่แต่มันยังบ่มี
บากก็คือ
เลย
ดอก
เก่าแล้วมันบ่มีแนวบากไผบ่มีมีแต่สิลงไปเอาสติงเขาอยู่นะว่า
อู้ผดอกๆพี่น้องจ้า
มีแท้เนาะ
อืม
เฮ็ดสมองนั่งนะเฮ็ด คือไง
สิลงไปเอาเครื่องสติงให้แม่นอนอยู่
ใส่เห็ดปวกลงไปน้ำพี่น้องจ้า จังหวานจังหอม
หัวมันทำลงเลยเขา
ใส่จุดจี้แล้วก็ลูกโดดอืม
เขา พ่อมา เฮา
เขาเอาไว้เฮ้ย
อืมหอมแกงขุ่นๆใส่น้ำบัวลาย
มารีล้อกับเพิ่ม
โอ้ยเอาใจ
โหพี่น้องจ้า
ยายก็ยังก็ยาย
รอถามหมอผด
เจอเฮ็ดแผ่นไปใช้น้ำลัง
ปาดผดบุกบวกพี่น้องจ้าผู้
มันมีแผ่นมันเด้มันเทไว้วางหนึ่งมันเทไว้
แกงหน่อไม้ใส่จุจีใส่เห็ดปวก ใส่ผักขะแยงน้อยหอมๆลงไปเลย
แผ่นสองมันเฮ็ดแล้ว
คนๆทั่วแล้วก็สิปรุงเลยมันจังหอม
เจ้าจะได้ต้น
อืมมาเด้อพี่น้องจ้าอาหารเที่ยงมื้อนี้ฟ้าวกินแล้วก็สิไปหาเห็ดต่อ พูน
เห็ดออกอยู่ เอามา
ปรุงได้เลย
เงินทองสามล้านจะบ่จื้ออุ่นนนปกนะเก็บปีกายยังปลาปีแดง
แล้วแหละ พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ
โคนน้อยไปนี่
ลงมือเดี๋ยวได้ค่ะ
ฮ้อนฮ้อน
เอามาพี่น้องจะมาก่อน
อ้าว ไม่ใช่ไม่เฒ่าผู้สิมากินนำ
เขาไปยังไม่ใช่ย่างแต่ ไม่เท้ามาเด้อ
เจ้าตามลำหัวอันเขาป่าทุลีนั่นเฮ็ดปวกตามลำหัวเขาหลายเต็มกัน
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้าอาหารเที่ยง อาหารบ้านเฮา
แถวอันปลาปีแดงลำหัวปลากระไพ
ธรรมดายาวบ่
เริ่มมาแล้วเด้อ
พากันไปแต่สาวๆจนว่าเที่ยงพี่น้องเอ้ย
บ่ไปอีกบ่
มาเห็นนะ
ใครไปโคกมาอย่างนี้บัด
อืม
ว่าทางนั้นมันโคกกว้างมันก็เป็นแต่ที่ใดเข้าบริคุดหาคือทางเฮานี่ดอกเห็นว่าแล้วก็ได้อันนี้คุดหาหมดได้ออกแล้วคุดว่าซั่น
กินแล้วพ่อน้องท่ามนะสิพาไปอันหาเห็ดอยู่ห้วยแดงพี่น้อง อยู่ทางบ้านเพิ่นพู้นมันโคกกว้างทั้งพุ่นน่ะ
ข้างหน้าก็ทางออก ให้ไปอยู่ ว่าเรื่องแล้วกัน
ไปดามหัวหน้ามาเด้อ
มันมีผู้จับยังให้เรา
โกโก้เมื่อยังซะ
มึงหาเฮ็ดเอา
มาเฮ็ดกันยัง
ถ้าบ้านบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ยเขาก้นหาเขาบ่ได้
เป็นบ้าเฮ็ด
บ่
เขี่ยหาเห็ดปวก
<laughs> แต่ละคนบ่ได้หักไป
อืม
อยู่
หมู่บ่ได้เนาะ
มึงบ้านกับสองโลสามโล
ตัวเองไปเพิ่นคือว่าสิได้หั่นเด้
หมูสาเนาะไปได้สิหาโลปวดจากไปบ่
แม่ แม่เพิ่นนะมันเช้านี่นะจูบมันสิประมาณโลแล้วเออมันยังบ่ทันขายเดี๋ยวนี้ยังใส่ตู้ไว้
แย่
มาตอนแรกเองค่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บ้า
เฮ้อ เพิ่นเข้าอ่ะ
แกงหน่อไม้ หน่ออย่างอัน
ยังตอนแรกตอนออกไปมา
ขาวๆ
อืม
ไปมาแล้วเขามันน่ะ
เฮ้อ
มามาละไปอีกได้ไปถ้าเราไปก็ไปไปกับร้านไผ่เพิ่น
ก็
ไปหาหน่อไม้เพิ่นนะ
เหี้ยไป
มันก็ไปหาหน่อไม้
เริ่มมา
ไม่เอาเพิ่นมันจะไปเลย
คือจะไปนั่นไหนขอว่าลูกคอยยังน้อยนี่ขอยก็อยากไปกันแล้วก็การเอาลูกว่าบอกกับเพิ่น
แม่บอกเชิญ
เออ
เพิ่นบอกกับลูกไผ่เพิ่น
เอามาพี่
ไม่อยากไปเธอใดๆเพิ่นเนาะ
เนาะบ่อยากไปจังไดว่าคอยคือกันแล้วว่ะ
เอามาอีก มันก็
เห็ด
ผู้นึง
จะนั่ง
ปวก
แล้วว่ะขาดลูกเนาะไปเพื่อไปแล้ว
มาเด้อพี่น้องจ้า
ไปแต่มันบ่หายใจ
มันบ่หายลูกมัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ขี้หายนอนเบิ่น ลูกมากินกินนอนกินนอน
หอมเห็ดปวก
แซ่บหลายมาเลย
ใหญ่งัวล่ะ
ให้ตัวเองแกงแล้วบ่แซ่บเค็ม
อืม เจ้าของแกะบ่อยากเค็มบ่
เอ้ยไม่ได้
เนื้อมา
ละมา
มาแม่ไม่เถอะ
สวัสดีจ้าค่ะมาได้กินแกงเห็ดแกงอดแกงอัน
เอาบ่วงไปเลย
แกงใหม่
เห็ดใส่หน่อไม้
เด้นะมาบ่วงที่มันมี
น่ะบ่วง
ใส่จี้พร้อม
มาอีกทางหนึ่งบนแถว
เด้อันนั้น
ได้ป่ะ
พูน
อืม
มีแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
ใหญ่รวยเนี่ยเก็บบ่วงในนี่มามันตกดินเขาเก็บมากองไว้ฮะมันตกอยู่ในนั่นตาราง
เป็นอะไร
วางนึ่งแล้วเขาเก็บมากองไว้นะคะ
นี่พอเก็บเอาพอเอาอยู่อันนั้น
ไม่ใช่ใส่ปลาแดกอีก
เออเก็บมานะ
ตกไปตกมามันก็เกลี้ยง
มันจาง บนเนื้อ
กินกินออกแล้ว บอกอันนั้นอยู่
เอา
คนตรง มามาไม่เถาแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมามามาใส่จุจี้
ทั้งกินทั้งหอม ชูจุจี้กับเผ็ดปวก
ถูกว่ะ
ใส่มักรอนำ
โอ้
ถือยาเลย
อย่างจุจี้พ้นตกห้ามคืน
ไฟกระดับ
ป้าป้าป้าแล้วไปอยู่บ่นอก
จุจี้มากมาก
อืมพี่น้องจะ
เขาปลาแหล่แห้งไปแย่งมันตะแกะมันนี่
เห็ดปวกมันจะนอนตุ้ยตุ้ย เออ มันจะนอนตุ้ยตุ้ยพอบอกไปเลย
ฮ่าฮือฮ่าฮือฮ่าไพ่ลงยากยากโอ้ปวด ปริญญาผ้าเลย
มีข่าวด้วยแก้ว
น้ำก่อนแม่ไม่เท่า
มันเลยนะ
พอกันนี่ตกแจกตกแจก
อืม นับเขามาไหมเขา
แล้วก็เออไง
กินด้วยนะกินแน่แล้วเฮ้ย
เอาห่วงเขา
เอาปั่นไงคือกัน
คือฝนที่ตกนะ
แล้วก็ที่กินยังก็ยังแกงด้วย
เออลงไปเช้าเห็นนกข้างเขตตัวหนึ่งในนาบินไปทางที่นอนมันที่ห้อง หางยาวๆนกข้างเขตนกงาม
ไปจนเหงาบ่เท่ากันเนาะ
ต้นเขาบอกแต่
ไปไม่ค่อย
เขาชวนไปหาเห็ดอีกพวกผู้ใดคุณหัวแดงพวก
อะไรเยอะ
ไปพวกไง
มาละ
ไปใช่ก็บ่ได้ไปทางใดก็บ่ได้ ไปจนมันชุดพอ
วันเฮ็ดทำมาปีออกเพราะว่าอยู่
เฮ้ยพวกหายอ่ะเนาะ
ไปบ่เป็นหม่องมันก็บ่ได้ออก
พี่การจนบ่ได้กิน สองดอกสามดอกไปจนบ่ได้
ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไม่เช่าจะไปค่ะ
ไปช่วยยังมาบ่มีคนยังมีคนอยู่คือเก่าอยู่ไปทางใดก็ได้
อืมไปยังมาก็ไม่เข้าฮะ
คนเขาหา
ป้าแตกไปทางไหนกัน
แล้วกันหารับน้ำมันไปน้ำนะ ในบ่ง
มีคนหาบอก
หาเขาเอาจะนอนพุ่น
ได้กล้วยเด้กินไปแล้วกล้วย
เข้าไปเถอะ
มังม่วงสุกกันมันกินหรือบ่
คันดูเสาะหน่อหน่อคาหน่อนางดินน้ำแกงมันหวาน
เสาะเอาอันนี้
แม่นะกูดูสอก
หาที่หวยบงผู้อันนี้
ก่อนนะคำบอกโคโลอยู่คือกันกับเฮ็ดโลดถ้าบ่คนแล้วบ่ได้กิน
ฮอดฮอด แกงฮอดอากาศก็ฮอด
ตอนมาเขียนยังขี้ขาดมันไหมครับ
หมู
ยืดข้อช่องเหรอ ช่องผมนั่นผมนี่ก็
ก็ยาเอ้ย
เสาะมันบ่หอกบ่ยาแล้วก็ไปหาหน่อไม้
หมูไปจะหดนึงพันยังบ่ได้ออกตะเกาะนึง
คนไปหอดอยู่ในเชียแล้ว
ไปทางน้ำมัน
เอ้าไปหาเฮ็ดกับไอ้ลินคืนน่ะมาใครมามัน บ่ทันเรา มันไปก่อนเอิ้นนะเราเอิ้นเฮาได้ยินอยู่แต่เฮาเอิ้นเราเราบ่ได้ยิน
เอ้าไป ไปกับเฮาแห่งเด็กเพิ่นไปนี่ได้ช่องหอบงูมายัง
ยังงอมอยู่หมองเก่าโอ้ยจะแม่นเอาค่ะ
ยังงอมอยู่หมองเก้า
เก็บเห็ด น่ะเก็บเห็ดอันปวกไก่น้อยเห็ดปวกน้อย
เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดพวกน้อยน่ะเด้
เพิ่นนี่เอา
เฮามัน แค่ไปคันยังเห็นเนาะเพิ่นเลยเห็นเอาแต่ดอกเห็นเลยเนาะ
ลวกปากลวกคอพี่น้องเลย <laughs> ผ้าเอากินเลยจะพาเอาไปหาเฮ็ด
ฮอดแล้วนะ
ข้าวเลยแหละ
พี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกพี่น้องจ้า
ลวกก็
สิพากันไปหาเห็ดต่อ
ไม่ไปครับ
พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสบายดี
อำลาบ่ไป
เมื่อยแฮงอำลา
สบายดี ไปได้ด้วยทำสอง